โอเคนะครับ อยู่กับผม Nokia maxสี่ห้าหกนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft นะครับผม เรามาเล่น Minecraft เวอร์ชัน ศูนย์จุดหนึ่งจุดสี่ นะครับ ไอ้ ศูนย์จุดสิบสี่ นะครับผม โอเค ก็ถือว่าเป็นเวอร์ชันที่เก่ากว่า Minecraft เช้านะครับ ที่โหลดเวอร์ชันนี้มาเล่นเนี่ย ก็เพราะว่าเพื่อนมันมาเล่นนะ แต่พอชวนไปมันก็ไม่เล่นด้วย เออ ไม่เป็นไรครับ คลิปนี้ก็แค่มาแบบว่าเล่นเล่น ว่างๆอะนะ เลยแบบมาเล่นเนี่ย โอเคครับ อย่างต่อไปก็ ทำการทำกล่องคอฟนะครับผม เดี๋ยวหาที่ขูดก่อนนะครับ อ่า ตรงนั้นก็จะมีแบบว่า เป็นภูเขานะครับ โอ้ มีแกะด้วย โอเค เจอหินแล้วครับ เจอถ่านด้วย โอเค ผมเนี่ยก็จะทำการคราฟพิแอกนะครับ สร้างที่ขุดไม้มาขุดหินนะครับ มาขุดสามก้อนนะครับ เนี่ย ได้มาแล้วสามก้อนนะครับ นี่ พิแอกไม้ผมจะเก็บไว้ก่อนนะครับ เอาไปทำเป็นเชื้อเพลิงเนาะ เพราะมันเป็นไม้ก็เอาไปเผาได้นะครับผม ตอนนี้เดี๋ยวผมก็ทำการขุดถ่านนะครับ อ่า ทำไมพี่เสียงถึง เอ่อ เป็นอย่างนี้อ่ะ ก็พอดีแบบว่าผมไม่ค่อยสบายนะครับ มีน้ำมูกอ่ะ เออ มันเลยพูดแบบไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับผม ขุดถ่านไปแล้ว ช่วงนี้เราเจอแร่อะไรเราก็ต้องเอาให้หมดนะครับ เพราะแบบว่าเราเพิ่งเริ่มต้นนะเนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะขุดหินมาได้แบบเยอะๆก่อนนะครับผม เยอะๆพอใช้นะ โอเคครับ ประมาณนี้ก็ น่าจะพอแล้วนะ ทำดาบ ทำขวาน โอเค ทำตรงนี้จะเข้าต่อไปก็ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวผมมาตัดต้นไม้เพิ่มก่อนเนาะ ก็มีคนเคยถามมาว่าทำไมถึง ต้องมาเล่นเวอร์ชั่นเก่าด้วย เออ ก็เพราะว่าแบบว่า เวอร์ชั่นใหม่เนี่ยมันผมก็เล่นได้แหละ แต่เวลาอัดอะมันจะชอบหลุดเนาะ เพราะสเปคโทรศัพท์ผมมันไม่ค่อยแรงนะครับ แต่ถ้าเล่นเวอร์ชั่นเก่ามันจะไม่เป็นอะไรเลยนะครับ ตอนนี้ผมเนี่ยก็จะเดินหาแกะไปเลยนะครับผม เดี๋ยวผมขอเปิดเสียงแป๊บหนึ่งนะ โอเคนะครับ ผมก็ทำการไปปรับเสียงมันเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เดินหาแกะไปนะครับ ที่โล่งๆก็น่าจะมีนะ แต่เจอวัวแทนนะครับ อย่างน้อยก็มีอาหารกินนะครับผม โอ้ นั่นไงครับแกะ ตอนนี้เราเจออะไรก็ต้องฆ่านะครับ สัตว์ในเกมนี้มันไม่สูญพันธุ์แน่นอนครับ เพราะถ้าเกิดมันตายยังไงมันก็ต้องเออ เกิดใหม่อยู่ดีเนาะ โอเคครับ ตรงนั้นก็มีแกะอีกตัวนะครับผม โอ้ สวัสดีเจ้าแกะ โอ้ เจอสามตัวพอดีเลย เจอแกะสีน้ำตาลด้วยครับ แต่ผมไม่เอาเนาะ โอเคนะครับ หลังจากที่ผมเนี่ย ได้ขนแกะมาแล้วนะครับ ผมจะหาที่อยู่อาศัยก่อนนะครับผม ผมจะอยู่แถวทะเลทรายแล้วกันนะ หาทำเลเหมาะๆก่อน ถ้าเก็บไม่มีบ้านมันก็จะดูอันตรายนะ มีแค่เตียงมันก็ดูปลอดภัยนั่นแหละ แต่ผมว่ามันดูไม่ค่อยปลอดภัยนะ โอเค ผมจะทำการ เผาเนื้อนะครับ อย่าเพิ่งเออ ผมจะใส่ถ่านมาด้วย เตรียมใส่อีกอันหนึ่งนะฮะ ระหว่างรอเราก็ มาเผาเนื้อ โอเค ถึงไหม ไม่ถึงครับ จะไปตัดไม้แบบนี้เพิ่มต่อนะ โอเคนะครับ ผมก็ตัดไม้มาเพิ่มแล้วนะครับ ก็ไม่รู้นะว่าพอหรือเปล่า โอ้ ไม่พออีกแล้วอะ ขาดแค่อันเดียวเองอะ โอเค ดูงี้น่าจะตัดเยอะๆแบบนี้นะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผมไปหาทรัพยากรเพิ่มครับ ตอนนี้ก็มาหาทรัพยากรเพิ่มแล้วนะครับผม ก็แบบว่าจะมืดแล้วอ่ะ ผมขอสร้างไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม โอเค โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย